ครับพบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาเดิน Market Village นะฮะ แถวถนนบางนาตราดนะครับ ด้านหลังของผมก็เป็นคลองลาดกระบังนะฮะ แถวนี้ก็มีคลองเยอะนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นคลองสำโรง คลองลาดกระบัง แล้วก็คลองอื่นๆอีกมากมายนะฮะ คลองต่างๆ ที่อยู่โซนตะวันออกก็ยังมีสภาพดีนะฮะ ก็ภายใน Market Village นะฮะ ก็มีทั้ง Home Pro มีทั้ง Lotus นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในนะฮะ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะฮะ ใน Market Village บางนาตราดนะครับ ข้างหน้าก็มีที่จอดรถนะครับ ร้านอาหารข้างในก็เยอะแยะเลยนะฮะ มีทั้ง เค เอฟ ซี McDonald's นะฮะ Hot Pot Barbecue Plaza ตำมั่วเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะฮะ ข้างในก็ใหญ่มากเลยนะฮะ เข้ามาก็เจอกับ แมคโดนัลล์นะฮะ ส่วนฝั่งตรงข้ามก็คือ สตาร์บัค นะครับ แล้วก็มีร้านขายเสื้อผ้าด้วยนะฮะ เป็นเสื้อผ้าเด็กนะครับ ขายเสื้อผ้ากีฬาก็มีนะฮะ มีทั้งเสื้อผ้ากีฬารองเท้ากีฬา แล้วก็อุปกรณ์กีฬาต่างๆนะฮะ ร้านขายยาก็มีนะฮะ อันนี้ก็เป็นร้านขายเสื้อผ้าสำหรับผู้ชายนะฮะ ก็มีเสื้อผ้าหลายแบบนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นเสื้อผ้าสไตล์วินเทจนะฮะ ก็ผมว่าเข้ากับบรรยากาศฤดูร้อนแบบนี้เลยนะฮะสำหรับเสื้อผ้าสไตล์วินเทจนะครับ ตรงนี้ก็เป็นร้านเสื้อผ้าทั้งนั้นเลยนะฮะ เสื้อผ้าของผู้ชายแล้วก็มีเสื้อผ้ากีฬาด้วยนะครับ ร้านขายกางเกงก็มีนะฮะ มีทั้งกางเกงยีนนะฮะ เสื้อกันหนาวเยอะแยะมากมายเลยนะครับ มีน้องๆนักเรียนมาร้องเพลงเปิดหมวกด้วยนะฮะ
แต่ใจ ว่า โอ้ใจ รักเธอ คิดถึงเธอ
ส่วนใหญ่ด้านหน้าก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้านะฮะ ตรงนี้ก็เป็นร้านมินิโซะนะฮะก็มีตุ๊กตาขายเยอะแยะมากมายนะฮะ มีพวกตุ๊กตาหมอนนะฮะแล้วก็ของใช้อื่นๆอีกมากมายนะครับในร้านมินิโซะนะฮะ ข้างหน้าก็เป็นโฮมโปรแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าจะไปซื้อของที่โลตัสนะฮะซื้อพวกอาหารสดนะฮะหรือขนมก็ให้เลี้ยวซ้ายนะฮะไปโลตัสนะครับ นี่นะครับโลตัสนะฮะก็มีประตูเชื่อมกันนะฮะอยู่ด้านหลังนะฮะโลตัสนะครับ ภายในโลตัสข้างล่างก็มีสเวนเซ่นด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆขึ้นข้างบนต่อนะฮะ ก็ส่วนใหญ่ชั้นหนึ่งก็จะเป็นร้านขายพวกเสื้อผ้ารองเท้านะฮะ เสื้อผ้าผู้ชายเสื้อผ้าผู้หญิง เสื้อผ้าเด็ก รองเท้าก็มีหมดนะฮะที่ชั้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆขึ้นชั้นสองนะฮะ ชั้นสองก็เริ่มจะมีร้านอาหารแล้วนะฮะมีทั้ง เอ็ม เค Suki นะฮะร้านคั่วกะปิหอมนะฮะ ก็วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะฮะจะสังเกตได้ว่าที่ร้าน เอ็ม เค Suki ก็มีคนมานั่งรอเข้าคิวใช้บริการเยอะแยะเลยนะฮะ ถัดจาก เอ็ม เค Suki ก็เป็นเยาโยอินะฮะร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับเครือเดียวกันนะครับ ด้านหลังก็เป็นอาคารจอดรถนะฮะ ก็ถ้าขับรถมาก็สามารถเอารถมาจอดที่อาคารจอดรถตรงนี้ได้นะครับ พอเรามองฝั่งโลตัสนะฮะข้างล่างก็มีพวกร้านขายรองเท้าเสื้อผ้าเพียบเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็มีร้านขายอาหารเยอะแยะเลยนะฮะ มีพวกของทานเล่นนะฮะพวกลูกชิ้นนะฮะ ข้างๆ เอ็ม เค Suki นะฮะ ถ้ามาฝั่งนี้นะฮะก็คือเป็นร้านพริกขั่วกะปิหอมนะฮะ ด้านหลังก็เป็นฟู้ดคอร์ทนะครับ ศูนย์อาหารนะฮะก็มีอาหารหลากหลายให้เลือกนะฮะแล้วก็มีคนมานั่งกินข้าวเป็นจำนวนมากเลยนะครับที่ฟู้ดคอร์ทนะฮะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะฮะวันหยุดนะฮะคนเขาก็ มาเดินห้างตากแอร์เย็นๆนะฮะ ช่วงนี้อากาศก็ร้อนนะครับ ชั้นสองก็สามารถเดินทะลุโฮมโปรได้นะฮะถ้าจะไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับ ข้างๆทางเชื่อมโฮมโปรก็มีร้าน บี ทู เอส นะฮะร้านหนังสือนะครับ ตรงนี้ก็มีอุปกรณ์เกี่ยวกับ โทรศัพท์มือถือขายเยอะแยะมากมายเลยนะฮะมีทั้งขาตั้งกล้องนะฮะขาตั้งโทรศัพท์มือถือนะครับมีหูฟังนะฮะ มีปลอกใส่โทรศัพท์มือถือ iPad Tablet มีหมดนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นโซนเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือหมดเลยนะฮะ โซนของโทรศัพท์มือถือแล้วก็อุปกรณ์ของโทรศัพท์มือถือต่างๆนะฮะ ร้านขายโทรศัพท์มือถือก็มีนะฮะตรงนี้ ตรงนี้ก็มีร้านซูกิชินะฮะ ฝั่งตรงข้ามของซูกิชิก็เป็นร้านปูไทยไก่ย่างนะฮะ แล้วก็มีภัตตาคารอาหารญี่ปุ่นฟูจิด้วยนะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นร้านบาร์บีคิวพลาซ่านะฮะหรือว่าบาร์บีคอนนะฮะ ก็มีคนรอเข้าคิวใช้บริการเป็นจำนวนมากนะฮะ นี่ก็มีร้านเนตากริลบุฟเฟ่นะฮะเป็นร้านปิ้งย่างนะฮะก็เป็นร้านปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่นนะครับอยู่ที่ชั้นสองนะฮะติดกับข้าน้อยขอชาบูนะฮะ นี่ก็เป็นร้านฮาจิบังราเมงนะฮะบะหมี่หมายเลขแปดนะครับ ถัดจากฮาจิบังราเมงก็เป็นร้านฮอตพอตนะฮะ สำหรับฮอตพอตนะฮะเขาบอกว่าปิดบริการชั่วคราวนะครับ อันนี้เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะฮะมีซูชิมีเบนโตะนะฮะ พิซซ่าฮัทก็มีนะฮะ ถัดจากพิซซ่าฮัทก็เป็น เอส แอนด์ พี นะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆขึ้นชั้นสามต่อนะฮะ ชั้นสามก็จะเป็นพวกคลินิกเสริมความงามนะฮะ ร้านแม่สีเรือนก็มีนะฮะตำนานก๋วยเตี๋ยวไก่นะฮะก็มีทั้งก๋วยเตี๋ยวไก่ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่มีอาหารไทยหลากหลายนะครับขนมครกขนมเบื้องก็มีนะฮะแม่สีเรือนนะครับ ชั้นสามแล้วนะฮะก็จะเจอกับพวกคลินิกเสริมความงามต่างๆนะฮะ แล้วก็มีธนาคารด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกคลินิกเสริมความงามหมดเลยนะครับ
เออไอ้นั่นนวดขาเลย
ข้างหน้าก็เป็นร้านตัดผมนะฮะร้านตัดผมผู้หญิงนะฮะ ส่วนฝั่งตรงข้ามก็เป็นพวกธนาคารนะฮะก็มีธนาคารกรุงเทพนะฮะธนาคารกรุงศรีธนาคารไทยพาณิชย์นะฮะแล้วก็ธนาคารธนชาตนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านไดโซะนะครับ สินค้าทุกอย่างเริ่มต้นที่หกสิบบาทเท่านั้นนะฮะก็ขายพวกของใช้ นะฮะข้าวของจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะ ตรงนี้ก็มีพวกหนังสือนิทานสำหรับเด็กขายด้วยนะฮะ ก็มีหนังสือ สอนภาษานะฮะภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นนะครับหนังสือธรรมะนะฮะ หนังสือนิยายต่างๆนะครับ ก็มีหนังสือภาษาอังกฤษสำหรับเด็กนะครับตรงนี้ พวกนี้ก็เป็นหนังสือนิทานนะฮะ ก็ช่วงนี้น้องๆหนูๆนะครับอยู่บ้านปิดเทอมนะฮะไม่รู้จะทำอะไรก็มาซื้อหนังสือนิทานไปอ่านได้นะครับ หนังสือสอนภาษาก็มีนะฮะภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นธนาคารออมสินนะฮะ อันนี้ก็เป็นอีออนนะครับ ธนาคารกรุงไทยก็มีนะครับ อันนี้ก็เป็นธนาคารกสิกรนะครับ ธนาคาร ยู โอ บี ก็มีนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านทำฟันนะฮะ ตรงนี้ก็มีเครื่องเล่นมากมายนะฮะ ก็เป็นพวกเครื่องเล่นให้จับตุ๊กตานะครับเห็นเด็กๆเขาสนุกกันใหญ่นะ ก็มีเกมหลากหลายให้เล่นนะฮะตรงนี้ เดี๋ยวผมพาลงข้างล่างนะฮะ จะพาไปดูของกินฝั่งโลตัสต่อนะฮะ แล้วก็ไปดู แถวแถวโซนโลตัสนะฮะว่ามีอะไรขายที่น่าสนใจบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านรุ่มรวยก๋วยเตี๋ยวไก่นะฮะ ก็มีอาหารไทยมากมายนะครับแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวไก่นะฮะ ของขายเยอะเลยทุกคนดูสิที่โลตัสนะครับ พอลงมาก็จะเจอกับร้านขายรองเท้านะฮะ แล้วก็มีร้านไอศครีมสเวนเซ่นด้วยนะฮะมีโซนให้นั่งข้างนอกด้วยนะฮะสำหรับร้านสเวนเซ่นนะครับ ก็มีรองเท้าผ้าใบหลายรูปแบบนะฮะร้านนี้นะครับ ก็เป็นรองเท้าผู้ชายซะส่วนใหญ่นะฮะ ใส่ไปออกกำลังกายใส่ไปทำงานได้หมดนะครับ ตรงนี้ก็มีต้นไม้เยอะแยะเลยนะฮะเป็นร้านขายต้นไม้นะครับก็มีต้นไม้หลายประเภทนะฮะ รับจัดสวนด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโซนของกินนะฮะก็มีของกินเยอะแยะมากมายนะฮะอันนี้ก็เป็นพวกผลไม้นะครับมีอะไรบ้างครับส่วนนี้
ที่เป็นผลไม้ดองครับพี่
อ๋อผลไม้ดอง
ครับผม
มีผลไม้อะไรบ้างครับ
ก็จะมีมะม่วงสด กระท้อนดองมะยมดองมะม่วงดอง มะม่วงเบาดองมะม่วงแช่อิ่มมะดันแช่อิ่มมะขามแช่อิ่มกระท้อนแช่อิ่มมะกอก แช่อิ่ม ครับผม
เยอะแยะเลยนะครับน่าสนใจมากนะฮะ อันนี้ก็เป็นพวกผลไม้ดองนะครับโอ้ก็มีนะฮะข้าวเหนียวมะม่วงก็มีนะฮะฤดูร้อนแบบนี้กินข้าวเหนียวมะม่วงน่าจะดีนะฮะ ทุเรียนก็มาแล้วนะครับทุกคนมีข้าวเหนียวทุเรียนด้วยนะฮะ อันนี้ก็เป็นแกงเขียวหวานนะครับ มีอะไรบ้างครับร้านนี้
มีเนื้อค่ะ ไก่ฟ้า ไก่หน่อไม้ ปลากาย
ก็มีแกงเขียวหวานเนื้อ แกงเขียวหวานไก่นะฮะ แล้วก็แกงเขียวหวานปลากายนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านลูกชิ้นนะฮะ ก็มีทั้งลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นเอ็นหมูนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านหมูทอดนมสดนะฮะ มีข้าวเหนียวด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นไส้กรอกหมูวุ้นเส้นนะฮะ ชุดเล็กสี่สิบนะครับ ชุดใหญ่ก็หกสิบนะฮะ แหนมทอดปลากายนะฮะ ชุดเล็กสี่สิบ ชุดใหญ่ก็หกสิบเช่นกันนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านขายจักรยานนะฮะ ก็มีจักรยานสำหรับเด็กนะฮะ แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์นะฮะ มอเตอร์ไซค์อยู่ด้านหลังนะฮะ ข้างหน้าก็เหมาะสำหรับแม่บ้านนะฮะ ไปจ่ายตลาดได้ยิ่งดีนะฮะ เป็นพวกมอเตอร์ไซค์จักรยานไฟฟ้านะครับ ร้านขายขนมไทยนะฮะตรงนี้ ตรงนี้ก็มี เอ็ม เค Suki อีกที่หนึ่งนะครับ อยู่ในโลตัสนะฮะ มีร้านขายดอกไม้ด้วยนะครับ พวงมาลัยซื้อไปไหว้พระนะฮะ อันนี้ก็เป็นร้านขายอุปกรณ์สำหรับสัตว์เลี้ยงนะฮะ พวกกรงสัตว์ต่างๆ บ้านนะฮะ อาหารสัตว์นะฮะ อุปกรณ์พวกเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะครับ ร้านขายปลาก็มีนะฮะ ก็มีปลาต่างๆนะฮะ มีพวกปลาทอง ปลาหางนกยูง ปลาคราฟนะครับ ซื้อไปเลี้ยงที่บ้านได้นะครับ ร้านขายนกก็มีนะครับ
ช่วงอะครับผมบางทีลูติโน่มาผมก็ขายอยู่ประมาณสักพันสองพันสามก็มี ลองมาดูได้
อันนี้เป็นนกอะไรครับ
นก cockatiel ครับผมเป็นนกแก้ว ส่วนใหญ่ครับผม
อันนี้ก็นกแก้ว
ใช่ทั้งหมดนี้เป็นนกแก้วทั้งหมดเลยครับมีหลาย
แต่ละตัวก็น่ารักมากเลยนะฮะทุกคน
ลงจะติดนะ
อันนี้ก็เป็นร้านขายพวก เมล็ดพันธุ์ต่างๆนะฮะเมล็ดพืชพันธุ์ของต้นไม้นะฮะ สามารถซื้อไปปลูกที่บ้านได้นะฮะ หรือว่าถ้าใครอยากจะทำพวกเกี่ยวกับการเกษตรก็มาซื้อได้นะฮะที่นี่นะครับ ตรงนี้ก็มีร้านกาแฟดอยช้างด้วยนะฮะอาราบิก้านะครับสี่สิบบาทครับก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ ศูนย์การค้า มาร์เก็ตวิลเลจ บางนานะฮะก็อยู่บนถนนบางนาตราดนะครับก็สามารถมาได้นะครับก็มีร้านอาหารมีโฮมโปรมีโลตัสนะครับ มีครบแทบจะทุกอย่างเลยนะฮะเสื้อผ้าก็มีนะครับก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับคลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ